ึ้นท่อเมื่อวานมุกอนเี่ก็ให้ให้ให้น้ำหน้าแบบระบายนะดูแตคือแบบเขาท่อไล่เรื่องเรื่องพัวแน่เลยเรื่องเขากินเห่ากับบุมีด้วยดียและเขาก็ว่าน้ำหน้าแล้วก็น้ำตาไล่ไปพ่อไม้ไปพ่อก็ว่าพัวเห่ากับเบิ้งแต่ละมือเนี่ยเขาก็นั่งเบิ้องพัวา เลาก็สิเปี่ยนได้อยู่บ่แม่เออเบิ่งแต่ละเมื่อชีวิตเราคือแบบบ่ได้ชนใจน้ำคอมน้ำขัวนะแล้วแม่ก็บอกอยู่เนี่ยเราก็บอกแต่ว่าเราก็บ่ได้สนใจนะคือลูกพายกับย่านี่ฮักแพงกันยุี่เนาะโดยก็หักแพงกันคือแม่แท้ๆนี่แหละเขาก็หักเราคือแม่แท้ๆเนาะยี่ปีสด้ฮหักแพงอยู่บ่พวกนี้ตอนนี้ก็หักอยู่กันยังหัก่นอยู่ันว่า สิไปจากกันก็ยามแบบไปบล็อตเพราะว่าตัวเองหักเขาเด้วยหนึ่งมาแบบมีลูกมีเต้าน้ากันแบบนี้เนาะนั่นแหละพี่น้องเอ็มบอตี่บอว่ากันนั่นแหละเนาะคือชีวิตคู่คู่ชีวิตน้องพี่น้องในเมื่อมันเป็นแน่แน่เลยแต่มีแต่ว่าพันยามงแยคอยวบาคอยจใากันนั่นแหละเนาะบางทีก็ว่าวด้วยความหักใครกลัวว่าด้วยอารมณ์ในพี่น้องเอง โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบัร์สกูสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยโปว่าสิเป็นพี่น้องสะพังลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องสะพังไทยพ่อแม่พี่น้องต่างๆประเทศก็ยินดีตอนหับเขาสู่ซ่องของเบาจิตอุสมพรคือเก่าน้องพ่อพี่น้องเลยคือตอนนี้น้องพ่อพี่น้องทางเบอรจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่เดินเฮือนของไอเวียงพันคือเก่าพอดีบารมีน้องพ่อพี่น้องมีทางอน้องไพ่เนาะนาจิเป็นทาง น้องไผ่ของอุเวียงเพิ่นนี่แหละเพราะว่าเพิ่นกเ็เดือดร้อนในเรื่องแบบว่าเขานำซ้ปลาน้ำแน่เพิ่นว่าน้องพอพ่น้องเลยคือาทางครอบครัวเพิ่นก็อย่างง่ายๆนี่น้องพอพ่น้องในเรื่องความอยู่ความกินนี่นะเพิ่นก็ว่าขอความเสื่อเดือนนี่เด้อเพิ่นว่าน้องพอ,พอ,งงนอ่น้องเลยจังไนบทจิตองก็ยังไม่พูดหรอกว่าเป็นจังไรครอบครัวของเพิน่นมีแต่วา่า สิไปทำไทยเบิ้งน้องพ่น้องได้กับทางเอฟซีเนาะหาพิจารณาเบิงเด้อร์น้องพ่น้องว่าเห็นดีเห็นควรจังใดจังใดก็ไปติดตามครับชมเบิ้งน้ำกันน้องพ่น้องครอบครัวเพิ่นก็ได้เนาะโอเคน้องพี่น้องเห็นน้องพ่น้องตอนนี้ก็อยู่ดงอยู่ป่าเนาะอยู่แคมป์ป่านี่แหละน้องพ่น้องครั้งนั้นก็จะเป็นทั้ง่าษาเนาะครั้งนี้ก็จะเป็นทั้งเดินเฮือนของเอวียงเพิ่นน้องพ่น้อง อ่านี่เลยพี่น้องเลยน้ำในเนาะว่าแล้วก็น้ำไหลมาอ่าจากเื่องพุ่นเนาะพอพี่น้องเลยหอดแต่นี้นี่เนาะอได้เบิดมือเบิดเว้นเห็นได้น้ำที่ว่าทางน้ำส่างเลยพี่น้องพุ่นเนาะอ่าไหลมาแต่พุ่นไกลเลยเนาะงพอพี่น้องเลยอ่าคนไรกเดี๋ยวสีเขาไปหาเพื่อนถามไทยเพื่อนพี่น้องเป็นจังใดออ่่าสืเสียงน้ำมาจังใดพี่น้องเลยอ่าจังใดจะไปติดตามรับชมอ่น้ำกันเนาะตัว โดยๆน้อพี่น้องเอ้ยอตัวบุญทั้งน้องเดือนเพิ่นกะกําลังอนะเฮอ่าเครื่องเพิ่นอยู่เนาะสบายดีเด้อน้องเด้อสบายสบายดีเด้ไกเลยเนาะพ่อพี่น้องกําลังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะเอาๆๆสนหาตั้งใจตั้งใจเนาะพ่อพี่น้องอ่าบตาเพิ่นอยู่เนาะนั่นก็ได้เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเทางบ่คิดเองก็สิอ่าเข้ามาหาถามไทงอนาเพิ่นนีแหโดยอาจาสบายดีสบายดีสบายดีเนาะ นั่นแหละน้องพ่อพี่รองเลยกบาบปุณิและที่ว่าทางบัจจิต <ละ S 1> ด้อานาเบาเนาะคือคือซื้อว่าจากไหนบอกทางอไอจีดูซื้อฮันนี่เจ้าซื้อฮันนี่บอกฮันนี่อายุจักปีแล้วเจสามปีเจสามปีบัจจิตเจ้าหาน้องพ่งงอพี่้องแสดงว่าบัจจิตเป็นไอได้หนิเนาะโดยนั่นแหละก็เป็นแบบได้กับเอเวียงพนเป็นน้องไพน้องไพบอกโอ้แสดงว่า คือตอนนี้น่ะอยู่คนอยู่仨หนึ่อยู่จะคนอยู่คนยังอยู่สี่คนสี่คนบ่สี่คนอยูอบ่มีลคนหนึ่งคน่บ่อืสี่คนน้องพอปีน้องเลยจะจะมีลูกเด้อบ่มีลูกคนหนึ่งลูกคนหนึ่งบ่อือนั่นแหละคือว่าลักลักเลยเกือบป็นจังได้ใส่คือในครอบในครัวอ่าก็คืนของครัวก็ขาดคลื่นเรื่องเข้าเรื่องเข้าบ่เลยอือเขาน้ำซัมปลาคือเขาเห็ดหน้ายู่บ่ ก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าให้นากับบลงบลายมีให้นาอย่เจ็ดให้เจ็ดให้น้ำกินไปน้ำกระเบิดเออปีหนึ่งได้จักสอบปีหนึ่งนะกับบุห่วได้จักสอบเพราะว่าพ่อแต่ฮอดเข้าเฮาก็เกี้ยวแล้วก็ตักเบดแล้วก็เอามือซีกินเลยเออแบบว่าได้นับว่าปีนี้ชีได้จํานวนเท่านี้มันบ่คือเป็นหมากมากเ่ยกับเฮ็ดเป็นนาอนาสอบแล้วก็คือเอาเมื่อเลยเมือนบ่ฮน้เปลอพี่น้องไอ ให้ได้ซุกกระเกี่ยวให้นั่นกินไปเลยๆฮะเห็ดไบนี่โบโดยแต่ว่าเขาอาณาี่วาเห็ดปีที่แล้วนี่เป็นจึงได้เสเบิดเลยเบิดตั้งแต่เดือนสิบสองแล้วก็าหากินไปนนี่แหละโอ<ด>้<ด>หากินไปแบบได้เดือนนี่ก็ไปหารับจ้างเสียหญ้าในชวนมันกระเจ้า,<ด>ขาเขากจ้างวันหนึ่งสาวห้าบางคนก็จ้างวันหนึ่งห้าสิบก็ไปหารับจ้างเขาอ โดยโดยเป็นโลโลนึงกับสิบห้าพันกับบุหอนฮอดบุยอืมมันแพงนิดเนาะงมีปลาเพิ่นเอาให้ไีเวียงนี่ได้โดยเพป็นกระแบงให้เป็นเกลือเป็นแป้งนวเป็นมังเพ t s คือแต่ละเทืออืมว่าได้กับของที่ว่ากินอยู่เดี๋ยวนี้กับมีของที่ว่าทางเอฟซีเพิ่นผักมาให้น้ำแน่แมนบ่โดยมีของทางเอฟซีเพิ่นผักมาให้ได้เลยเจ้าฟุตไม้ป้าอ่าแม่แล้วเปนกระแบงให้เฮาเพราะว่าเฮาบ่มีอืม ไปหาหลับจ้างก็พอได้ซื้อเกลือแปลงนัวอืมคือปัจจุบันนี่คือตอนนี้เห็ดอย่างอยู่ปัจจุบันนี่ปัจจุบันกับบัได้เห็ดอย่างมีแต่ไปหาหลับจ้างโอ้โเสียหนามันเนาะไปแบบนี้เดี๋ยวน้องพ่อพี่แองเอ้ยก็ถือว่าสามสี่คนที่อยู่ในเฮือนนี่ยเป็นบ่โดยสามสี่คนก็คืออืมเจ้าผัวลูกเนาะอ่าแล้วก็แม่ย่าอ่าโดยโดยพี่น้องเลย ก็คือเป็นคนอ่าเป็นไพ่บ้านนี่แต่ว่าเจ้าเป็นคนบ้านไหนเป็นคนบ้านเสี่ยงอ้วนบเม่นบ้านนี่บ่โดยบเม่นเออโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็อ่าคือว่าเดี๋ยวเราหามาอยู่เพื่อนน่ะทั้งทั้งผัวเม่นบ่โดยอืมอ๋อจังใดก็คือว่าเนาะพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าหลักๆเลยก็จะเป็นทั้งเรื่องเขาเรื่องน้ำเนาะเรื่องเขาเรื่องน้ำแต่ว่าคือเมื่อนี้มาเห็ดเบี้ย อ่าซอยทางกันนะอือเวียงเพื่อนที่มาเนี่ ừ, มาซอยเพื่อนแล้วกะัมาทาทา้งบาจีบาตาบาแซนนี่มาโอ้ดูืโูโอ้คนบอ,อกว่าอ่าอยากให้ทางเอฟซีเพื่อนน่ะเห็นดีนาะพ่อพี่น้องอ่าชีวิตครอบครัวบาแซนเนาะอ่าว่าแล้วกออ่าสู่นี่ก็ถือว่าอ่าทุกอย่างเนาะเป็นบ่อยให้ทุออกอย่ออนนางท,ทุก,ยยทกยอกย่างคนเดียวก็คืาาควอว่าให้แลีพวกกับเพื่อนกับติดสังคมอืม ติดสังคมนําพอพี่น้องเอ้ยสังคมคือว่าได้เนาะอ่าคืออันน่ะสังคมนี่คือเนี่ยมันมันบ่ดีบ่เด้อบ่เด้อเออเพิ่นก็บ่ได้สนใจนําครอบนําครัวไปารับจ้างแต่ละเทื่อเพิ่นก็ไปอยู่ได้เงินเพิ่นก็ไปเข้าสังคมเพิ่นอือๆๆใสวาจังได๋กะอ่าอาสัวแต่ว่าลูกอายุเท่าซะลูกนะ4ปีปลายลูกค่ะประมาณ4ปีปลายแล้วเนาะอืมมาอยู่นําเพิ่นจักปีแล้ว มาอยู่น้ำเพิ่นตั้งแต่ปี2019โอ้แต่หลายปีเติบโอ้หลายปีเติบแบบนี่เนาะอ,อืมเอาๆอาแตเนาะพอพี่้องเลยก็คืออนะ่ะตอนนี้ปัจจุบันนี้กห็หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะอือหาใครอ่ะนะเนาะไม่เนาะตกอ่าไปแบบนี้เนาะบางทีก็เนาะโดยคือแต่ละปีก็ไปนํากันแต่ว่าปีสองปีมานี้เพิ่นก็บ่ได้ไปบ่ได้สนใจน้ำเนาะ ครูปีตั้งแต่มาอยู่น้ากันกับไปน้ากันบุมีเข้ากับไปห่าหักหน่อไม้ไล่แล้วกัไปเอาไปแลกเข้าแถวบ้านนาโคแล้วก็แถวลนด่างโมงดอกไม้ไปน้ากันโอ้หน่อไม้เห็ไหมหน่อไม้ไล่โอ้ไปหาไปหาเอาน้าหน้าไม้ไปได้เขาเนาะอ่าเพราะว่าอ่าแต่ว่าไปคอคอนี่คือห้องไม่ได้เคยเม็นบ่ไปคอคอโดยตรงด้ยนี่บม่ได้คอโดยตรงนี่แต่บ่าเขาไปหักน้ำไม้แล้วก็เอาไปแลกน้ำพิ่นต้องต้องมีของเด็กเปลี่ยนเนาะ ไปน้ากันตะกี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพินบริสนใจน้าครอบน้าครัวพนกระติดสังคมร้ายแล้วบริสนใจน้ำหอมโดยโอยอุดเข่าอุดน้ามาไปขอเขาขอน้ามาแบบนี้ได้จากปีแล้วก็ตั้งแต่อยู่น้ากันไปปีสองพันสิบเก้าตั้งแต่พุ่นมาเลยเห็นบอกตั้งแต่พุ่นมาเลยเข่านี่เขาที่ว่าเขาเห็ดนี่มันบดอยู่ในช่วงเดือนได้เขานี่ มัดตั้งแต่ช่วงเดือน12นั่นแหละเพราะว่ากินไปตลอดเด้เออคือข้าวสุกอยู่นี่สมมุติว่าข้าวสุกนี่คือเบิดค่าให้น้าได้บ่นบ่นี่โดยแบบสุกให้ตัวได้ก็เกี่ยวแล้วก็กินไปเลยเออยังมีอยู่ด้พี่น้อง้ครอบครัวที่ว่ายังอ่าขัดสนเรื่องความอยู่ความกินนี่ก็ได้เนาะอ่าแต่ว่าเอลําบากบ่โดยกลําบากม่อยู่บ่ เมื่อยเมื่อยคือเมื่อยเห็ดหน้าเห็ดหน้าอยู่แต่ว่าบุพกินนี่ได้เนาะโดยเมื่อเห็นหน้าอยู่บุพกินล่ะก็เมื่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้แหละเพราะว่าเรื่องัวกก็คือว่าอะไรเนาะเพิ่นติดสังคมแล้วเพิ่นกับบุไดโซนใจน้ำเฮาห้าเงินห้างข้าเพิ่นกับมีบางทีมีบุล่วงบุลายเพิ่นก็เอาไปกินไปลินเข้าไปเข้าสังคมเพิ่นอย่างไรส่ันนอนพี่นอิคนเป็นเนี่ยนี่ก็ได้เนาะโอ้เนาะจากไรกะ เปลี่นห่วงอยู่น้ำพ่อพี่น้องอ่าฉะนั้นก็อดเอาสู้เอาเนาะอ่าบางว่าฮ่าชีวิตคือชีิดีขึ้นน้ำพ่อพี่น้องเลยสู้ไปเรื่อยๆเนาะอืมคือตอนนี้ก็คือว่าน้ำพ่อพี่น้องเลยคือให้ทั้งคณะพม่พี่น้องเอฟซีอ่าได้เบิ้งน้ากันเนาะฮ่าพี่จันนาเบิ้งแต่ว่าคืออ่ามีลูกไซอ่าน้อยเนาะเมืนบอกอ่าดุกไซน้อยแล้วก็ทั้งคณะผู้เป็นญาอ่า เงินซื้อเขาซื้อนัมคือเจ้าเป็นสาวรักเลยบ่นี่โดยค่ะเป็นสาวรักเลยโอ้เป็นผู้หญิงน้องผมพี่น้องสาวรักเป็นผู้หญิงที่ว่าหาเขาหาหนำเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะก็คือว่าย่ายู่น้ำเฮาเพค่อว่าป้าเพื่อนเชเอามาอยู่น้ำเพื่อนแก เอามาอยู่ได้แต่ว่ามันเป็นความผับพิชอบของเขาเออแต่งงานมาเฮาวายู่เพิ่นปูเพิ่นยาเฮากา็มีความหับผิชอบต่อปูต่อยาเฮาก็ต้องเบิงแย่งเงพิน่นนะโดยละป้าเพิ่นก็บมีเนาะก็คือโอเวีเ<ห>นานะอือดีเด้ดเพี่รองเอ้หาที่ว่ามีานะดุไฟเิ่นหับอ่าเห็ดนาทีเน,นาะที่ว่าดุไฟเป็นควรเห็ดเนาะพ่าพี่อ้องยึดมั่นในแบบว่าเออหนทัทีเจ้าของ แต่ก็คือว่าไหนเนาะคันว่าลยังให้ดีสุดๆกับผัวเมียพร้อมกันเนาะโดยก็ต้องมีผัวพร้อมกันด้วยเพื่็ได้สนใจทางติดสังคมเราอนั่นแหละนั่นแหละพคือทางคันว่าแบบคือทั้งเบี้องเพื่อนสี่อมานี่กับเราก็คือกันเนาะเรากับโบมีเรากับโมีเออนั่นแหละโดยโดยอนั่นแหละคือทั้งนันบุญจิตเองกับ อ่าเลี้ยงยินเนาะมาเห็นทางไอเบียงเพิ่นบอกว่าทั้งน่ะน้องสะพ้ายพนมาอ่าบรรยากะอยู่ในครอบในครัวนี่กะอ่าลำบากเรื่องเข่าเรื่องน้ำแต่ว่าน้องหายังไงทา้งเอฟซีเบิ่งเลยอ่าน้องพ่อพี่น้องเห็นเนาะแต่ว่าทังลากเลยก็จะเป็นเข่าเลยเหมือนบ่โดยเรื่องเข้าแล้วก็เรื่องซื้อเกลือแปนวดอะไรอืมบรรยากะศเนี้ยอยู่เนี้ยกินแน่เนาะอ่าไม่อยากมีแน่เนาะพ่อพี่น้องเลย กองอยู่กองกินกับโบยักมีเป็นไดมีแต่แต่ละมือกับไปหาหน่อไม้ไปหลับจ้างเขาแล้วก็หักหน่อไม้เมื่อแต่ถือแต่งกินชูญากินนั่นแหละนั่นแหละอ่าแต่ว่าคือผู้นิดหน่อยนั่นลูกเจ้ามาน้ำบ่มานียโดยมาน้ำมาน้ำน้ำพะพีน้องเอ้ยอ่าไปทางไหนแหละเหมือนไปน้ำหนองเตซินบ่ไปน้ำเตโซเตโซบ่ไปอาบน้ำโดยนั่นแหละน้ำพะพี่น้องเอ้ย กับบูจิตเองกับวจักควบเชียนะอ่าช่วยเพื่อนจังใดน้องพพี่น้องมีแต่ว่าอ่าไทยอ่าขีปให้ทางภูม่พี่น้องเอฟซีได้พิจารณาเบิ่งนี่แหละแต่ว่าอ่าคือเรื่องควบอยู่ควบกินในการอ่าภูบุ่มีกับบุ่มีดีได้พี่น้องเลยอ่าเพราะว่าหน้าเ้ามันอ่าโบโบลายนี่เลยเบิ่งนี่เนาะอืมหน้าโบลายนี่เลยพี่น้องเลยฮะจึงแบบว่าเบิดค่าปีเลยนี่เนาะอ่า ข้าสุกเอาก็เอาไปกินเนาะแต่ว่าเขาปลูกนี่เขาบริษัทนั้นว่าให้เอาไว้อยู่เดี๋ว่าเนาะได้เอาไว้อยู่ปลูกนะเออนั่นแหละปีหน้าบูมีอันนั้นเห็ดได้เนาะกันบริเอาไว้กับปีหน้าบูมีเออแล้วก็ได้เอาไว้เขาปลูกเหลือหันเขาก็กินเบิดแล้ะบีิช่วงยามแรงกลับไปหารับจ้างขุดมมันเขาเคยไปเห็ดงานอยู่ไทยอยู่บ่บ่เคยไปไม่ได้ตอน เป็นสาวกับไปเห็ดเบียกอยู่เวียงจันก็เคยไปอยู่เวียงอือก็แล้วกับหายเห็ดเวียกงานอยู่บ้านเฮาแล้วกับมีครบมีครัวแล้วกับอยู่บ้านเฮาเลยเนาะอือนั่นแหละพี่น้องเอกกับทางเอาเด้อเนาะงพ่อพี่รองไม่ได้ยิงกับจะชี้ว่าจงใดเพราะว่าอ่าคือทั้งครอบทั้งครัวเพิ่นกิคือ อ่าจากที่เมื่อเบิ่งตอนนั้นกะเห็นอยู่พี่น้องเฮือนที่ว่าเอ้ยเวียงเพิ่นน่ะอยู่กี้เห็นบ่ตัวหน้าเฮือนน่ะ่โดยๆเออยังบ่ทันได้เมื่อเบิ่งด้พี่น้องปีนี้ยังบ่ทันได้เมื่อใกล้เลยปีนี้เนาะแต่ว่าคืออ่าถ้าตั้งแต่ยังบ่ทันได้อะอ่าทางทีมงานหรือว่าทางเอ้ยเวียงเพิ่นยังบ่ทันได้แบ่งให้นี่อ้เวียงเพิ่นยังบ่ได้รับการเือนเคยีแบบว่าครอบครัวเคย อ่าเบิดขาอีดีเลยบ่เคยอดอยู่บ่เคยเคยบ่ได้บ่ได้กินเลยนี่ได้กะบ่ได้กินกับมื้อนึงโอ้ประมาณมือนึงแม่นบ่ได้ประมาณมือนึงแล้วกเฮาก็หาัจ้างเฮาเบิดจนแบบบ่มีจักอ่าเลยแหละเนาะดนะพี่น้องเอ้ยบมาบนีก็ตั้งแต่มาอยู่นํากันเลยด สู้ชีวิตมานํากันยืนหอดจุดๆนี่แหละเพิ่งจะเปลี่ยนไปนะฮะติดสังคมคือว่าให้เล่นอดยโอยโดยน้องพ่อพี่น้องกะเับชจังใดเสน้องพ่อพี่น้องเลยกะตอนนี้กัอยู่เพื่อนสามสี่คนน้องพ่อพี่น้องคือเขาอยู่นี่ยังประมาณเท่าไรเขาเดี๋ยวนี้เขาบ่มีกินน้ำปลาบ่มีเลยบ่เขาด้วยมีแต่ว่า ปลาเราแบ่งให้คือเกลือเปนัวกับปลาเราแบ่งให้บางที่เอาหาบทันปลาเราก็แบ่งให้แต่ละเทือกคือบาจิตบาแซนบาตาเอามาเราก็แบ่งให้เป็นเกลือเปนัวเข้ายังเราก็แบ่งให้โอ้กินน้ำเล้าแล้วก็หาชื่อเองแน่แล้วก็บางที่เอาให้เองบทันก็กินน้ำเล้าเอาให้ถ้าเออเรามีเราก็แบ่งเนาะโดยเามีเราก็แบ่ง นั <muitas> ่นเลยนั่นเลยแะ้วก็คือพ่อกับแม่ทั้งนั้นแน่ะคือพ่อกับแม่ของเจ้าเองเนี่ยนะพ่อกับแม่ของเฮาเองพ่อเฮาเสียยังเป็นแม่เด้อแม่ยังเป็นแม่พอได้อยู่น้ำแม่ใช่ไอยู่น้ำแม่ก็มีน้องน้องโดยน้องสองคนสามคนอีกผู้หนึ่งเพิ่นกับบวชอยู่วัดอือโด้อเด้อบวชกับยังมีแบบว่าอ่าคนอยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่น้ำแม่อยู่เนาะอ่าก็ได้ ต้องได้ออกมาหาสังคมสังคมอยู่ทางนอกเนาะแต่ว่าอยู่พุ่นเป็นยังไงชาวอยู่พุ่นนะทางคนอยู่พุ่นกับพอได้อยู่ได้กินแหละกับบวล่งบวายกันสิปั้นให้ลูกแน่กับตัวเองกับโบมีเพราะว่าคือทางอนณาครอบครัวอยู่ทางนั้นกันหลายเนาะหลายคนเหมือนบอกรวมๆด้วยคือตอนนี้อยู่น้ำพึ่นนี่ประมาณจะคนแต่รวมๆเลยอยู่น้ำพึ่นมีน้ำเบา นบเอดยเพื่อนกระติดสังคมคือกันเอาน้องพ่อพีเ่น้องเรได้เห็นเรือกเห็นงานก็รวมๆเลยก็คือมีหาคนหกคนนั่นแหละมีเอื้อยาวันโอ้ยังอ่าดียังอุ่นใจอยู่ทีบ้านยังมีแบบว่าคนเบิ่งน้ำออยู่ในเมย์เนาะดยอ่าแต่ว่าอ่าสิ่งที่ว่าเพื่อนอ่าเป็นคือกันก็คือเรื่องแบบว่า คันสีแดงมาหายููทั้งนี้กะเพื่อน,นกะบบูมีคือกันเนาะ,ะพอได้แต่เบิ่งนแง่งะนะครอบครัวของตัวเองเนาะมาได้ก็ได้ค,คือฮองค์มาทั้งนี้ก็เลยต้องบืนโตเนี่ยพี่น้องออเลยการสิบืนไปนี่ไปตลอดไปก่อนแน่นิ่นเนาะบ่ได้ก็ยังยังยังขุดขุดทางบ่ออกนะพอพี่น้องว่าสีนะพ่นจากไปว่าแบบนี้ทำได้หนะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเขาก็เบิดทุปีเนาะ บัตรคูปีก็คือแต่ละปีผ่านมาก่ะยังพอมีแห่งใจสู้ยู่งเหรอไปน้ากันเด็กไปใส่ก็ไปน้ากันมีอยังมีอยังก็ดูผัวปรึกษากันเนาะเบิดบอดดิบก็ลังใจบอกเด็นี่บิดกึมร่งใจเออเพราะเพิ่นบราได้ชนใจน้ำเฮาเพิ่นไปใส่กัไปตามสังคมของเพิ่นเวลาเฮาบอกเฮายังเพิ่นกับให โดยกะพิดกันแต่กะบัวเทิงขันแบบว่าลงไม้ลงมืออกอเป็นเทียงกันมีปากเสียงพื้นๆแล้วกะอยากให้เพิ่นอ่ากลับคืนมาคือเก่าอยู่บ่กโดยกะบบอบางมือกะบออให้เพิ่นเปียนกเพิ่นกะบัวได้ใ่ใจกับความบ่อของเฮาดีเออน้าพวกพี่น้องเลยเห็ุจังไดแชนเนะเฮามาอยู่นําอ่าเพิ่นกะวังว่าให้เพิ่นนื้อแน่นเนาะพาเหตาปร้สางเนาะแต่ว่าพอมาอยู่บัดคือทางเพิ่นแบบ คือทั้งอนาภูเป็นนาณเจ้าเองแบบเป็นคนที่ว่าเฮ็ดคนหาหนิเนาะอ๋ออ๋อเพาะพี่ลองเอยโอ้จังเลยกับอดเอาเด้อเนาะสู้เอาสู้เอาคอยโบกคอยจากันไปเห็นแล้วเนาะบางทีเพิ่นหายก็เป็นไปได้ได้นะเนาะเออโดยโดย อ้าวๆๆน้อพี่น้องเอ้าสมมุติเด้อคือถ้าว่าทางผู้ดักผู้ใหญ่เนาะอ่ะเพิ่นเบิ่งอยู่เบนีเพิ่นอ่าเพิ่นพังอยู่แบบนี้อ่คือเจ้าวาหยังกับผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ก็คืออยากขอความช่วยเหลือทางผู้ใหญ่แล้วก็ไปเเ็นดโให้สิเว้าู้สิเว้าติ แบบ่าขอความสิเดือทั้งหลายผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาเนาะก็คือลําบากแห่งเดี๋ยวนี้ก็คือข้าวืมมีข้าวกินเนาะแล้วก็เงินค้ำากะบคันไปหารับจ้างแล้วก็มีอยู่แต่บ่ลวงบ่ลายพอได้ซื้อเกือบไปนัวกินอืมโดยใครกัวบ่มีหยังด้่ะเนาะอ่ามีแต่ว่าหลัๆเนี่กได้เข้าสอบนึงนี่กมีเฮงอเนาะ ได้สบหนึ่งเลยมีกำลังใจเลยเลยดีนี้นะเออโดยโดยโดยเป็นจินได้คือควบควเป็นอย่างนี่เคยเคยคิดท่อแบบอ่าน้ำตาตกน้ำตาไดอยู่บ่ก็คือคือท่อมื่อวานมือก่อนนี่ก็ให้ให้ให้น้ำหน้าแบบระบายนะโดยคือแบบเขาท่อไล่เรื่อง รื <ừ. S 2> này, uh ่องพัวแน่เลยเรื่องเขากินเห่ากับบุมีเดยโด้อแลวเห่าก็เว่าน้ำหน่าแล้วก็น้ำตาไล่ไปพ่อไม้ไปพ่อเนี่ยกับเนี่ยก็ว่าพัวเห่ากับเบิ้งแต่ละมื้อนี่เขาก็นั่งเบิ้งพัวเห่าเล่ากับสิเปี้ยนได้อยู่บ่แมเออเบิ้งแต่ละมื้อชีวิตเราคือแบบบ่ได้ชนใจน้ำคอมน้ำขัวนะเดอแม่กับโบกอยู่หน่าแล้วก็บอกแต่ว่าเราก็บบ่ได้ชนใจนะ คือลูกพากับยานี่ฮักแพ่งกันยุ่นี่เนาะโดยก็หักแพ่งกันคือแม่แท้ๆนี่แหละเราก็หักแล้วคือแม่แท้ๆเนาะก็มีความมันคือท่อในใจอยู่ก็คือเว้ามานี่ะกันตาไล่เนาะเออเอาเนาะพอไปลองเลยคือมันมันมันขังไว้ในใจนี่มันบอกขังไว้ในใจตัวเองแบบคั้นระบายก็มีแต่เว้าน้ำย่า ท่าับอกเพื่อนแบบผิดเที่ยงกันยาบอกเพื่อนกันแต่เวลาเพื่อนมีความผิดยังเพื่อนกับโบได้แบบแบบโบได้คือแบบเป็นความผิดของตัวเองแล้วย่นความผิดให้แต่เนี้ยนะว่าวอยังแบบมีเน่นยังที่เพื่อนเหตุบ่ถืงเขาเ็าบากนำยาและบันเนียกับบอกเพื่อนแล้วเพื่อนกับมาลงที่เฮ้าเพื่อนว่าเจ้าหันบ่ดียังชั่นกังซีเขาก็อพูด อน้องพี่ปองแต่ว่าันนี้เพิ่อนเห็นอย่างนี้แต่เพ็นเบียกอยู่บ่หรือว่ายังไงเพิ่นก็ไปหารับจ้างโอ้รับจ้างพอได้กุ่มของเพิ่นเองมันบอกได้กลุ่มของเพิ่อนเองแต่ว่าคือเฮ้าบ่มีนี่ต้องมีนี่เคยมีอยู่บ่หรือว่าบริมีแล้วว่าแบบนั้นแบบว่าคือเฮาบ่มีอหยังอย่างนี้นะคือคือมันว่าคอยยกดด้น้ำเจ้านี่เห็นนะต้องมีนนะตั้งแต่อยู่น้ำกนกับบูมี่โดยด้วดยมีแต่แบบว่า เพิ่นกกเหตุปัญหาเพิ่นกกอยู่ในส่วนของเพิ่นแต่เพียงแต่ว่าเพิ่อคิดผิดอยู่ในส่วนตรงนั้นเนาะบุเคยตัวบุเคยตีดอกเนาะโดยโดยพี่้องเอ้ยโอ้ยเนาะเอาจังเลยกะได้พังอยู่กับชาวใจนั่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องเขาของเครื่องไส้เพิ่นบ่ได้ไปเอา ขายแต้ว่าอยู่เพิ่นอยู่ซะเออเพิ่นก็บ่เคยอืมมีแต่เพิ่นไปหารับจ้างเออซื้อกินแต่แบบว่าค่อยหาค่อยก็ซื้อกินเนาะเออแบบนั้นแต่ว่าผู้เป็นเมียนี่อุกใจแม่นบ่โดยอุกใจแหละอุกใจว่าผัวบ่คือเก่าบ่คือแต่เกบ่คือแต่ตอนแบบว่าฮู้จักกันใหม่ๆตอนฮักกันใหม่ๆบ่ได้เป็นจังซี่นะตอนนี้สิได้ฮักแฮงอยู่บ่นีตอนนี้ก็ฮักอยู การยังหักเพิ่นอยู่คนว่าสิไปจากกันก็ยังแบบไปบอดเพราะว่าตัวเองหักเขาดีหนึ่งมาแบบมีลูกมีเต้าน้ำกันมาบนี้เนาะนั่นแหละพี่น้องเองบที่บัว่ากันนั่นแหละเนาะคืออาชีตคู่คู่ชีวน้องเพาะพี่น้องในเมือมันเป็นนิดนึงแต่มีแต่ว่าพันยา่่คอยว่าคอยใากันนั่นแหละเนาะบางทีก็ว่าวด้วยความหัก ใครกลัวว่าด้วยอ,อารมณ์ในพี่นองง้องเอ้ยจังเดยก็คอยว่าวาคอยจ่าก,กันไปเดอ้นะดอเนาะทีมบทบาทศาสนามีอาจจะแบบเศร้าเลยกับมีได้เนาะ,ะเจ้ากัญญ <c oughs> าแกอยากให้เพิ่อมเศร้าคันอน๋อมีแต่ว่าสิ่งที่ว่าเป็นอยู่ปัจจุบันนี้กับโบได้แบบว่าผิดลูกผิดเมีมมมมยแบบว่าตบตีอ่ารักคืงรักของใครดอกพี่น้องเอ๋ยเพิ่นมีเพิ่นกยาอ่าเพียงแต่ว่า หาดุกป uh, ัวบ่คือเก่าก็คือแปลว่ามาบ่ได้ค่อยปรึกษากันแบบนั้นจังซี่นะเนาะอือเอาๆๆซะนมีแต่ว่าคือทางอนาคตของพี่น้องได้ยินหั่นเด้อเนาพพี่น้องอ่าเรื่องอ่าชีวิตของเพิ่นอ่าก็บ่ได้ขออีหยังหลายดอกเนาะอ่าจะเป็นอ่าเข้าหรือว่าแนวอยู่ในกินเครื่องกุ้งควนําเพิ่นนําซั่นนี่ก็ถือว่าดีกดีใจได้เนาะ โอ้ดูดูเนี่ยได้พี่น้องไงคือสิ่งที่อ่าเพิ่นแบบว่าเดือดพ่อน่ปัจจุบันนี้ได้เข้าสมมุติหนึ่งในก็ถือว่าพื้นได้เนาะโอ้ดูดูเอาเนาองพอพี่น้องไอ้พูดได้ประมาณจักมุ้งได้สักนี่พอเนาะโอ้สามสี่มุ้งได้พี่น้องไอ้สิได้เมื่อป้าได้เนาะอ่าก่อนสีเมื่อปะก็เดี๋ยวทางบริษัทเองก็อ่าสีเอาเงินเนาะอ่าพอให้เพิ่น ได้ซ uh, ื้อกับเขากับน้ํให้ทางนาลูกเต้าเนาะอ่าสู่แม่ย่าเพิ่นกินจังได๋ก็อ่าฮักแพงอ่าแม่ย่าอ่าคือพอคือแม่เฮาแท้ๆคือเว้าแน่เนาะอ่าจังได๋ก็อย่าคิดอย่าทอ่าเป็นกําลังใจให้คือเก่าเนาะอๆๆจังได๋กเป็นเงินบเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยดยเอาๆสู้ๆเด้อเนาะจังได๋กอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะเอาเนาะพี่น้องเอ้ย คือจะได้ขอตัวเมื่อได้ละจังได้กับเพื่นได้มีโอกาสจะได้เข้ามาเยี่ยมยามถามไทยใหม่เนาะโอเคโอเคเอาสบายดีสบายดียดยดโอเคน้องพ่อพี่นอ้องเอ้ยคือสีประมาณนี้น้องพ่อพี่น้องทั้งบล็อกกิ๊ดเองคือสะได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็คือสะได้ขอตัวเมือ่อน้องพ่อพี่น้องเพราะว่า,าได้ถามไทยน้องพ่อพี่น้องครอบครัวของเพื่อน จังใดกะถ้าหากว่าผิดพลาดประกันได้น้องพ่อพี่น้องบจิติ์ดิงกะกราบขอโทรขอไปนำได้หลายเด้อรน้องพ่อพี่น้องเลยกะได้ถามไทยได้แหละก็คือเรื่องเล่าที่ว่าทั้งเราได้นามาเด้น้องพ่อพี่น้องเลยสิ่งสําคัญที่สุดก็จะเป็นทั้งเรื่องเขาเรื่องน้ำน้องพ่อพี่น้องเพิ่นกับว่าได้วางเงียงลายเราพี่น้องเลยพอได้เขาได้น้ำกินก็ถือว่า อ่ามีมุกดีใจแหละพอให้ทางคณะครอบครัวได้อยู่ได้กินเนาะพ่อพี่น้องจังได๋จังได๋ก็ให้ทางคณะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งแล้วก็ให้ทางอ่าผู้ักผู้ใหญ่อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สําหรับคลิปนี้อ่าขอลาพี่ลน้องไปก่อนขอให้ทาง FC เบิดทุกคนอยู่ดีแฮงบ่จิตเองขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย